โครงการชิงเก็บเนี่ยเป็นนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือเพื่อเป็นมาตรการลด ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับผมในส่วนตัวผมเนี่ยอยู่ในทำหน้าที่หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสาละวินนะครับ ซึ่งเป็นป่าอนุรักษ์ที่ใหญ่ที่สุด ในพื้นที่ของอำเภอแม่สะเรียงนะครับ พื้นที่อยู่ประมาณ 600,000 กว่าไร่ นะครับ ซึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นมาทุกปีก็คือไอปริมาณเชื้อเพลิงมันมากในเขตป่าอนุรักษ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถึงทำให้เกิดจุดฮอตสปอตขึ้นมาในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับ ซึ่งป่าอนุรักษ์เนี่ยเป็นป่าที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินการ ทุกมาตรการเพื่อลด ไอปริมาณของ ไฟป่าและหมอกควันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราด้วยนะครับ ซึ่งในปีนี้ ในเขตป่าอนุรักษ์ของเราเนี่ย เมื่อปีที่แล้วนะฮะเราได้มีจุดฮอตสปอตที่เกิดขึ้นอยู่ประมาณ 1,500 จุด ทั้งปีนะฮะเมื่อปีที่แล้ว แต่ในปีนี้ ที่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสาละวิน ปรากฏว่าจำนวนฮอตสปอตลดลงประมาณเกือบ 20% นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นมาตรการที่การชิงเก็บเนี่ย ช่วยในการ ลด จุดฮอตสปอตลงนะครับลด
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ท่านวราวุฒิศิลปอาชา ให้มีนโยบายคือชิงเก็บลดเผาคือลดเชื้อเพลิงที่จะเกิดในป่า เสร็จแล้วก็เนื่องจากมันเชื้อเพลิงมันจำนวนมากก็เลยให้หาทางว่าทำไงจะเอาพวกใบไม้เนี่ยมาทำเป็นเชื้อเพลิงได้ ก็เลยให้ตั้งนโยบายให้จังหวัดแม่ฮ่องสอน เก็บ100 ตัน โดยมอบให้กรมอุทยาน 50 ตันกรมป่าไม้ 50 ตัน ที่เหลือก็เป็นของสสจทรัพยากรซึ่งตอนนี้ทั้งหมดเรารวมได้ทั้งจังหวัดประมาณ135 ตันทั้งหมดประมาณทั้งจังหวัด ซึ่งจะได้ใช้ประโยชน์คือลดแล้วก็ชาวบ้านได้มีอาชีพ หลังจาก ดับไฟหลังจากนั้นมาแล้วเราก็ได้มา เก็บมาเพื่อจะรวบรวมขายอัดแท่ง ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น จากการ ลดใบไม้ที่ได้
ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้ดำเนินการ โครงการชิงเก็บลดเผานะครับ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 สาขาแม่สะเรียงนะครับ ได้ดำเนินการตามนโยบายของ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการชิงเก็บลดเผา โดยการเก็บเชื้อเพลิงออกจากพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ในท้องที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน 50 ตันหรือ 50,000 กิโลนะครับ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์และสร้างมูลค่า ซึ่งได้กำหนดเป้าหมายในภาพรวมของสำนัก 16 สาขาแม่สะเรียงดังนี้นะครับ จัดเก็บ เชื้อเพลิง ในเดือน ธันวาคม 2563 ร้อยละ 15 นะครับ แล้วก็เดือนมกราคม เก็บเชื้อเพลิงให้ได้ร้อยละ 30 เดือนกุมภาพันธ์ 2564 เก็บเชื้อเพลิงให้ได้ร้อยละ 30 และเดือนมีนาคม 2564 จัดเก็บเชื้อเพลิงให้ได้ร้อยละ 25 นะครับ ซึ่งสำนัก 16 สาขาแม่สะเรียงนะครับ ก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดของแต่ละส่วนนะฮะออกไปดำเนินการจัดเก็บให้ได้ตามเป้าหมาย 50 ตันหรือ 50,000 กิโลนะครับ โดยมอบหมายดังนี้นะครับ ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่านะครับ 19,600 กิโลนะครับ ส่วนอุทยานแห่งชาตินะครับ 12,000 กิโล ส่วน สัตว์ป่านะครับ 10,000 กิโลนะครับ ส่วนประสานงานโครงการพระราชดำริ 5,400 กิโลนะครับ ส่วนฟื้นฟู และพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์นะครับ 1,600 กิโล ส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากร 800 กิโล ส่วนจัดการต้นน้ำ 600 กิโล ซึ่งหน่วยงานแต่ละ สังกัดส่วนนะครับ ได้ดำเนินการจัดเก็บเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ครบตามเป้าหมายแล้วนะครับ โดยการจัดเก็บเนี่ยมี 2 รูปแบบคือจัดเก็บ ลักษณะเป็นก้อนอย่างที่เราเห็นนะฮะด้านหลังเนี่ยครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเก็บ ในเสวียนนะครับ
โอเคได้ครับยอด
แล้วถ้าว่างแล้วก็ทำการอัดแบบนี้ครับ
ครับ แต่ละวัน
โดยเฉลี่ยนะประมาณ 20 ก้อนได้ครับ
ครับ
ต่อวันนะฮะถ้าเราทำกันหมายถึงว่าช่วงที่เวลาที่เราว่างๆกันนะครับ
ครับ ครับ 20 ก้อน
แล้วช่วงนั้นเป็นมันแห้งแล้วเนาะ ก็ก้อนหนึ่งประมาณ 4-5 กิโลบางครั้งถ้าอัดแน่นๆก็ได้6
อืม
กิโลก็มีนะครับต่อก้อนนะ
ครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงพอหันภาพแล้วว่าตามหน่วยนี่คือมันก็เยอะอยู่
ประโยชน์นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็อยากลดปริมาณเชื้อเพลิงในที่อยู่ในป่านะฮะส่วนใหญ่แล้วพวกผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการไปสาธิตให้ชาวบ้าน ดูว่าเราเอาใบไม้มาอัดแล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้นะครับ ตอนนี้เรานำร่องมาอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วมาปีที่นี้นะครับชาวบ้านเริ่มเห็น ว่าได้
ทางบริษัทวีโก้ของพวกเราฮะร่วมกับภาครัฐในการรวบรวมใบไม้ ของพวกเราก็จริงๆก็คือเป็นโรงงานผลิตถ่านอัดแห้งเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะฮะเราก็ส่งเกาหลีแต่ทีนี้ในการต่อยอดใบไม้นอกจากทำถ่านอัดแห้งแล้วสามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์ใช้ในครัวเรือนได้อย่างมากมาย เช่น ทำผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานนะฮะก็ใช้เบสจาก ใบไม้ไปทำน้ำยาล้างจานแล้วร่วมกับมหาลัยราชภัฏเพื่อวิจัยว่าใบไม้ ไปทำน้ำยาล้างจานแล้วสามารถฆ่าแบคทีเรียได้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เท่าอย่างเงี้ยนะฮะต่อมาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างห้องน้ำของเราอะฮะปกติจุลินทรีย์ก็จะไปซ่อนตัวอย่าง บนรอยยาแนวใช่ไหมฮะแต่ตัวสารสกัดจากใบตองตึงพวกนี้สามารถไปกำจัดแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราที่ก่อตามรอยยาแนวห้องน้ำได้ จากมหาลัยว่าสามารถฆ่าแบคทีเรียและจุลินทรีย์ต่างๆได้ที่ 99.5% อันนี้คือถือว่าเราก็ประทับใจมากในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ที่มาจากใบไม้ ลูกค้าตอนนี้ในบริษัทของพวกเราก็เริ่มมีแฟรนไชส์หรือว่าเครือข่ายเกิดขึ้นโดยเฉพาะเชียงใหม่ ก็จะมีในเรื่องของฐานลูกค้าที่ต้องการเรื่องออร์แกนิก เรื่องของอินทรีย์ประเภทอย่างเงี้ยฮะผลิตภัณฑ์เราก็คืออย่างเช่นกรดบางตัวเราก็ไม่ได้ใช้กรดเคมีเราใช้กรดจากชีวภาพหรือว่ากรดจากใบตองตึงพวกนี้ครับใบไม้ครับ ไบโอพวกนี้ครับ นะฮะเพื่อที่ทุกคนใช้ชีวิตประจำวันแต่มีส่วนร่วมในการลดปัญหาไฟป่าและหมอกควันอย่างยั่งยืน เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่
<laughs>